สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะมาแล้วค่ะเลขเด็ดปฏิทินครอบครัวข่าวสามเคยให้โชคงวดสิบเจ็ดมกราคมมาแล้วผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมเชื่อว่าคอหวยหลายท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ใช่ไหมคะแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขเด็ดปฏิทินครอบครัวข่าวสามงวดประจำเดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่สร้างความฮือฮาให้โชคกับบรรดาแฟนคลับสำหรับครอบครัวปฏิทินข่าวสามปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากจะมีภาพของผู้ประกาศข่าวแถวหน้าช่องสามแบบครบทีมแล้วก็ยังมาในรูปแบบปฏิทินจีนที่หลายคนเอามาเป็นแนวทางในการลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลกันโดยเฉพาะเลขเด็ดในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาซึ่งดันไปตรงกับเลขท้ายสองตัวงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับและคอหวยไม่พลาดที่จะรอติดตามกันและสำหรับใครที่กำลังมองหาเลขเด็ดงวดประจำเดือนกุมภาพันธ์ทางปฏิทินครอบครัวข่าวสารก็จัดมาให้แบบเต็มๆได้แก่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มองเห็นเป็นเลข ห้าศูนย์สองเจ็ด หรือ ห้าศูนย์เก้าสองเจ็ด แล้วก็มีมาในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ด้วยค่ะโดยมองเห็นเป็นเลข เจ็ดห้าศูนย์หก เจ็ดห้าศูนย์หก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการมองของแต่ละท่านนะคะว่าจะมองเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างรวมถึงการตีความและความเชื่อของแต่ละท่านอย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ